วันนี้เราทำฉมวกไปแทงปลากันนะครับ อ้าว เฮ้ย แป๊บ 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 โอ้ย แข็งแรงมาก เอาไปที่แข็งแรงมาก โอ้ย เดี๋ยวหาไม้กันเว้ย เอาไม้ไหนดีวะ โอ้ย ไม่มีไม้ มีแต่ฉมวก เฮ้ย เล่นไม้สอยมะม่วงแม่ซะเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ย อย่างนี้ต้องตัดแล้ว ตัดแล้ว แม่ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ ตัดไปก่อน โอ้ย เฟี้ยว ขาดแล้ว เฟี้ยงทิ้งไป โอ้โห ยัด ยัด ยัดเข้าไปเลย โอ้โห เนี่ยมันได้ด้ามมาแล้วเนี่ย ยัดเข้าไป โอ้โห มือสวยมากเลย โอ้ย โอ้โห เสร็จแล้ว โอ้โห ดูดิ ยาวมากเลย ไม้สอยมะม่วงแม่เนี่ย โอ้ย นี่ก็รอกลางคืนนะ มาแล้วกลางคืนแล้วครับ ประมาณ 3 ทุ่มมา เอาออกล่ากันแล้ว บูน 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 ไป เฮ้ย เดินดูก่อน เฮ้ย ดูเชิงก่อน เฮ้ย ได้จับแรก โอ้ย ได้ โอ้ย โอ้ย นี่ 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 โอ้ย นี่ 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 โอ้ย นี่ นี่ โอ้โห อย่าดูเลย โอ้ย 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 หลุด หลุด โอ้ย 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 อย่าเลย เฮ้ย ไอ้หลุด ไอ้ โอ้ย มึงมา โอ้ย ตัวมันเริ่มเลย โอ้ย นี่ตัวแรกนะครับผมสำหรับวันนี้ โอ้ย ดิ้นเลย ทุบหัวแม่งเราเลย ดิ้นทำไมวะ เนี่ย ปวดกระงงอะเนี่ย ไอ้ ตาที่สองเลย โอ้ย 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 ปลานิล ปลานิลนี่หว่า โอ้ย อย่าดิ้น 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 โอ้ย โอ้ย ปลานิลครับผม ตัวที่สองมาแล้ว ตัวใหญ่มาก แทงกลางกระบาลแม่งเลย นี่มีของขาดจะดิ้นเลย มึงรู้ปะเนี่ย ตายแน่เลย โอ้โห ตัวนี้ก็ประมาณเกือบโลแล้วนะเนี่ย โคตรสุดยอดเลย โอ้ย ไม่ อีกแล้ว อีกแล้ว ตัวที่สามมา อย่าดิ้น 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 โอ้ย เกือบแล้ว เกือบหลุดแล้วไอ้
ตัวที่สามครับ คืนนี้
โอ้ย มันนี่นะฟับ โอ้ย ขี้ตายเลย ขี้แตก ว้าย วันนี้สรุปเลยครับ สรุปวันนี้ครับผม สรุปได้สามตัวนะครับผม เป็นกับแกล้มนะครับ เป็นกับแกล้มได้สามตัว เอ้ย ไซส์มันเริ่มเลย สุดยอดเลย จบบริบูรณ์